หมอชลลี่ไพ่ The Key สวัสดีค่ะ การทำนายดวงประจำวันเป็นเพียงการทำนายจากหน้าไพ่เท่านั้น ไม่ได้เฉพาะเจาะจงบุคคลหนึ่งบุคคลใด ฟังเพื่อเป็นแนวทางในการใช้ชีวิตประจำวันของคนเกิดวันต่างๆ ตามช่วงที่หมอชลลี่ได้ทำนายไว้ และในช่วงท้ายคลิปก็จะมีเลขเด่นฝากให้ทุกท่านด้วยค่ะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นค่าครูให้กับหมอชลลี่ด้วยนะคะ การงานของผู้ที่เกิดในวันเสาร์นะคะ ในเดือนนี้เนี่ยคุณอาจจะต้องนำกลยุทธ์ที่เคยใช้ในอดีตแล้วมัน success เนี่ยกลับมาใช้ในเดือนกันยายนนี้นะคะ เพราะในเดือนนี้เนี่ยมันจะทำให้คุณเนี่ยคุณจะมีความรู้สึกว่า อุปสรรคในการทำงานมันค่อนข้างเยอะ กดดัน แล้วก็ไม่เป็นไปตามที่คาดคิดเท่าไหร่ วิธีการแก้นะคะ จากไพ่หน้าไพ่นะคะ ก็ให้นำวิธีหรือว่ากลยุทธ์เก่าๆกลับมาใช้แล้วมาพลิกแพลงในเดือนกันยายนนี้ก่อน จะทำให้สถานการณ์การงานของคุณนะคะ ดีขึ้น ส่วนในเรื่องของการเงินนะคะ การเงินเดือนนี้เนี่ย ค่อนข้างกลางๆค่ะ อาจจะต้องแก้เคล็ดด้วยการทำบุญเกี่ยวกับโรงพยาบาลเด็ก หรือว่าการล้างป่าช้า ก่อนเพื่อที่จะทำให้การเงินของคุณเนี่ยค่อนข้างโฟลว์ในเดือนกันยายนนี้ เพราะว่าไพ่ออกมาเนี่ยค่ะ การเงินมันจะค่อนข้างดื้อนิดนึง ไม่ไปไปตามที่คาดคิด ส่วนในเรื่องของความรักนะคะ คนที่มีคู่อยู่แล้วเนี่ย คู่ของคุณจะรู้สึกว่าช่วงนี้เนี่ยจะไม่ค่อยมีเวลาให้ แต่ สิ่งที่เขาไม่ได้มีเวลาให้เนี่ย คือเขาไปกำลังสร้างเนื้อสร้างตัว เพื่อที่จะสร้าง รากฐานของคู่ชีวิตของคุณอยู่นะคะ ส่วนใครที่ยังอยู่คนเดียวหรือยังโสดให้รอจังหวะเวลาดีๆนะคะ จะได้เจอคู่อย่างแน่นอนค่ะ ค่ะและเช่นเคยค่ะ ก่อนที่เราจะจากกันนะคะ หมอชลลี่ก็มีเลขมงคลมาฝากทุกๆท่านด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นค่าครูให้กับหมอชลลี่ด้วยค่ะ พบกันใหม่คลิปต่อไป สวัสดีค่ะ